สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับพบกับผมเช่นเคยครับเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมรถกระบะนะครับ Vigo นะครับ สองจุดห้า G Prerunner นะครับรถปี สองพันสิบสาม คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่ลูกค้านะครับเอามาทำการตีเปลี่ยนนะครับราคานั้นสุดพิเศษนะครับอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน นะครับมีให้เลือกทั้งหมดสองโปรโมชั่นนะครับรับรถศูนย์บาทและใช้เงินออกรถ สองหมื่นสามพัน นะครับหรือลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับต้องการที่จะใช้เงินออกรถมากกว่านี้ก็สามารถทักหรือโทรหาผมได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูรถนะครับรบกวนท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับรถคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรถคันนี้เลยนะครับ Toyota Vigo Champ สองจุดห้า G Prerunner รถปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้เป็นรถตีเปลี่ยนนะครับจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมรถเดิมนะครับก็สภาพค่อนข้างสวยนะครับทางร้านนะครับใส่ล้อแม็กให้ใหม่นะครับล้อแม็กแล้วก็ยางใหม่นะครับยางก็สภาพร้อยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ล้างเฉยๆนะฮะให้ดูเดิมๆนะครับสีสันนะครับผมรถการันตีนะครับไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพาดูรอบๆนะครับภายในนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับดูตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับทุกจุดเลยนะครับเหล็กบางเดิมนะครับไม่เคยเคาะพ่นสีเลยนะครับประตูหน้าซ้ายนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสวยนะครับใครที่กำลังมองหารถ Toyota Vigo นะครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับน็อตเดิมนะครับผมไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับเดิมๆนะครับน็อตเดิมนะครับไม่ขันไม่ขยับนะครับมาดูเม็ดอาร์คนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมนะครับโรงงานนะครับทางร้านนะครับมีบัตรการันตีให้นะครับมีชนมีพลิกคว่ำยินดีรับซื้อคืนนะครับมีค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทนะครับนี่นะครับกระบะนะครับซีลเดิมนะครับผมยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับสังเกตดีๆสวยงามนะครับคันนี้ยางพร้อมใช้งานนะครับกระบะค่อนข้างสวยเลยนะครับสีดำมีกล้องหลังนะครับผมพาดูแป๊บหนึ่งนะฮะฝาท้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับฝาท้ายเดิมนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ รุ่น G นะครับผม อันนี้ สองจุดห้า G Prerunner นะครับ มีกล้องหลังนะครับ กันชนหลังมีแล้วนะครับ ดำค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ไปดูภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูแล้วก็เดี๋ยวพาขยับรถนิดนึงนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผม การันตีรถสวยครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเดิมไม่ขัดไม่ขยับเลยนะครับ ภายในเบาะหนังนะครับผม เล่นนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ แอร์เย็นนะครับ จอใช้ได้นะครับ ขออนุญาตขยับรถนะครับ เพราะว่ามีรถด้านหลังกำลังจะออกนะครับ เลขไมล์นะครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะฮะ อ่ะ ดูที่พวงมาลัยก่อนนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ เร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ รับสายได้นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ที่คนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลครับผม ไมล์แท้นะครับ หน้าจอหน้าปัดนะครับ ครบทุกอย่างนะฮะ อุปกรณ์ภายในใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูเพดานนะครับ หลังคาสวยนะครับ ไฟติดครบนะครับ ช่องเก็บแว่นนะครับ ไฟติดครบนะครับ โอเค คันนี้รถเดิมสวยนะครับ กลับไปจอดที่เดิม คู่นะฮะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นนะฮะ ร้านนะครับผม ร้านอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เอกสารในการออกก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ขอเพียงไม่ติดเครดิต ไม่มีประวัติผ่อนล่าช้า ไม่เคยยื่นเอกสารที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็จะสามารถออกได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ เครื่องยนต์ก็เดินเรียบปกติเลยนะครับ ไปดูด้านหน้ากันนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ เป็นตัวท็อปนะฮะ รถเดิมสวยครับ มากๆเลยนะฮะคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิม นะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่ขันไม่ขยับนะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ คานหน้าเดิมนะครับมีเนี่ยครับแต่งแอร์มานิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับคานหน้าเดิมตัวเลขอยู่นะครับ ตัวหนังสือครับ ได้เบรก เอ บี เอส นะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับแล้วก็นี่นะครับ เทอร์โบนะครับเป็น วี เอ็น Turbo นะครับคันนี้เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับการันตีรถสวยมากนะครับ จากร้านอีกทีหนึ่งนะครับร้านอยู่อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับเรามีบริการส่งโดยรถสไลด์ด้านหลังนั้นนะครับ หาไม่ยากนะครับวิธี แผนที่ร้านนะครับก็ปักหมุดพิมพ์คำว่าพงนิเวศได้เลยครับผมโทรหรือโทรหาผมได้นะครับต้องการดูรถนะครับถ้ารัศมีไม่เกินสักร้อยหรือสองร้อยโลนะครับผมขับไปให้ดูได้เลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับการันตีรถสวยนะครับ มีประวัติผ่อนดีนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ หรือจะเลือกรับเป็นส่วนลดก็ได้นะครับทักเข้ามาคุยกันได้ครับ เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนสามหมื่น หกพันหนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ดกิโลนะครับ ให้ดูภายในกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวยๆเลยครับคันนี้ เบาะหนังนะครับ บุข้างก็เป็นหนังเหมือนกันนะครับ ด้านหลังครับผมเบาะแคปนะครับ รถสวยมากๆครับพร้อมใช้งานนะครับ สนใจคันนี้นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับเทวฤทธิ์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่นะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมเทวฤทธิ์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ